Good morning ค่ะทุกคน วันนี้เช้าวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะคะ พวกเราก็อยู่นี่แหละตรงบคณีของโรงพยาบาลนะคะ วันนี้นะคะที่มหาสารคามนะคะ อากาศครึ้มนะคะ หลังจากที่ฝนตกนะคะ แล้วก็เช้านี้ก็คาดว่านะคะ วันนี้ก็คงจะตกนะคะ เพราะว่าท้องฟ้านะคะ มืดครึ้มไปหมดนะคะ ค่ะ ตรงข้าง อ่า ข้างหลังโรงพยาบาลนะคะ ก็จะเป็น อ่า ที่ส่วนบุคคลนะคะ ซึ่งมีต้นไม้เยอะมาก แล้วก็ อ่า มีแต่ต้นไม้ใหญ่นะคะ ก็จะมีกระรอกเยอะนะคะ คุณผู้ชม พวกเขาก็จะมานี่แหละ กระโดดโลดเต้นอยู่ตามต้นไม้นะคะ เมื่อกี้ก็ไปแล้วอีกตัวหนึ่งค่ะ ถ้ามายืนอยู่นานๆก็จะเห็นหลายตัวเลยทีเดียวนะคะ อากาศก็สดชื่นนะคะ วันนี้นะคะ ไม่อบอ้าวมีลมด้วยนะคะ เมื่อกี้ว่าจะมาจับภาพกระรอกเขา <laughs> เขาวิ่ง วิ่งไปไหนแล้วล่ะ ก็ชมวิวสวยๆกันแล้วกันนะคะ คุณผู้ชม ชมต้นไม้ที่เขียวชอุ่มแล้วก็ร่มรื่นนะคะ อ่า อ๋อ เจอแล้ว เจอแล้วคุณผู้ชม นี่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  นี่ เห็นไหมคะ กระรอก กระรอก ทั้งกระรอก ทั้งนก ทั้งหนู ทั้งแมลงนะคะ ที่เขาอาศัยอยู่ตามต้นไม้เหล่านี้ มันก็ เขาก็ดูมีความสุขดี เข้าไปในพุ่ม พุ่ม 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 เข้าไปในพุ่ม อ่า นี่แล้ว พุ่มไม้ตรงนี้แล้ว กระรอกตัวเนี้ย จะมีหลายตัวนะคะ แล้วก็หลายสีด้วย มีสีเป็นสีขาวนะ สีขาวสีน้ำตาล หางยาวก็มีค่ะ นี่นี่ลงมาแล้ว ลงมาแล้วกำลังลงมาค่ะ คุณผู้ชมคะ นี่นี่นี่เออ เดินไปโน่นแล้ว เดินไปโน่นแล้ว เดินกลับ เดินกลับ ออกมา ออกมาซะ คนดี ออกมา นี่ ออกมาแล้ว คุณผู้ชมเห็นไหมคะ นี่ กระโดดมาอีกที่หนึ่งนะ ตัวนี้นะคะ ก็เป็นสีเทาๆเนาะ ท้องแดงแล้วก็หางยาวน่ารัก น่าเอาไปเลี้ยงที่บ้าน อืม ค่ะนี่ก็เป็นธรรมชาติในเมืองนะคะคุณผู้ชม เป็นธรรมชาติในเมืองโอ้โน่นกระโดดมานี่แล้วโอ้โหเก่งจังเลย แต่ต้นนี้แล้วค่ะ ที่เอ่อ คนไม่จับเขาไป ไปเนาะ ไม่จับเขาไป ไปฆ่าไปแกงนะคะ ก็เขาก็จะใช้ชีวิตอยู่อย่างนี้แหละ ถ้ายังมีต้นไม้นะคะ พวกเขาก็จะเดินไปเรื่อยๆ หาอาหารกินไปวันๆเนาะ โอเคค่ะคุณผู้ชม ค่ะมองลงไปนะคะจะเป็น เป็นทางเดินนะคะ ทางเดินแล้วก็เป็นสะพานข้ามที่ บ่อที่เขาทำไว้นะคะ แล้วก็เป็น เป็นบ้านบ้านพัก ศาลาพักอะค่ะ ใต้ต้นไม้นะคะ ถนนถนนตัดไปนี่นะคะ คิดว่าเป็นของเนี่ยเจ้าของบ้านหลังนี้แหละ ที่ดินตรงนี้นะคะ บ้านหลังเบ้อเร่อเลย โอเคคุณผู้ชม ให้ชมต้นไม้สวยๆให้ <laughs> เพื่อเริ่มต้นวันใหม่แห่งความสดชื่นนะคะ เวลาฝนตกมาแล้วมันรู้สึกสดชื่น โอเคค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็ คุณหมอก็บอกข่าวดีก็คือ คุณผู้ชายก็ดีขึ้นนะคะ สามารถทานข้าวได้แล้ววันนี้นะคะ ได้ประมาณครึ่งถ้วยเนาะค่ะ ก็ดีขึ้นตามลำดับนะคะ ก็คุณหมอก็จ่ายยา ให้แล้วก็ให้กลับไปดูแลตัวเองที่บ้านนะคะ ก็หวังว่าคงจะดีขึ้นจนแข็งแรงดีนะคะ ค่ะ ก็จะเช็คเอาท์ออกประมาณเที่ยงเนาะนะคะ ตอนนี้ก็เวลา แปดโมงครึ่งค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ Have a nice day นะคะ เดี๋ยวไปจัดกระเป๋าก่อนนะ ขอบคุณค่ะ เมื่อกี้ เมื่อกี้เพิ่งจะอาบน้ำไปค่ะ โอเคค่ะ ที่อื่นฝนตกไหมนะ มหาสารคามฝนตกนะคะเมื่อวานนี้ วันนี้ก็คาดว่าจะตกอีกนะคะ